พี่แมทท้องแล้วเป็นยังไง
อ๋อ
แล้วเป็นไงบ้าง
บ้าง
โหคือแบบแสดงความยินดีกับเพื่อนมากๆเพราะว่าน้องแมทเขาก็ตั้งใจแบบเหมือนเขาแบบ
เออ
อยากมีน้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจด้วยจริงๆครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เจอหน้ากันแบบแสดงความยินดีกันแบบต่อหน้าต่อตาแต่ว่าเจอคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือพี่เกรทยังไม่ได้คุยกับแมทเลยใช่ไหม
รู้สึก คุยกันทางไลน์แค่ยังไม่ได้เจอกันครับ
เจอกับ
เดี๋ยว
แต่รู้
คุณแม่ว่ายัง
รอ
ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ที่น้องพักเบรกไปแบบเพื่อ
ไงคะ
เตรียมตัว
จะไปแบบ น้องได้บอก
รู้อยู่บ้างครับรู้อยู่บ้างแต่ไม่ได้รู้ละเอียดแต่ว่ารู้เป้าหมายเขาอยู่เหมือนกันครับ
แล้วได้บอกกับคุณแม่ยังไงบ้างคะเห็นว่าได้เจอคุณแม่แล้ว
ก็ยินดีกับแม่ด้วยแม่ก็บอกแม่ก็ยอมรับตรงๆว่าฉันก็หลง อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าดีใจที่กำลังจะมีที่แมทกำลังจะมีลูกเลย
หลง แต่พอเห็นที่คุณแม่โพสต์อยู่ใช่ไหมครับพี่แมทท้องแพ้ท้องหนักมาก
ใช่ ใช่ใช่เห็นคุณแม่โพสต์แต่ดูแล้วแม่ มีแต่รอยยิ้มครับตั้งแต่เจอแม่ใช่
อุ้ย
ก็จริงๆสำหรับแมทภีรนีย์ก็น่าจะต้องได้อยู่บ้างเหมือนกัน
เออ
เออ ใช่ของที่ร้านไหมคะ
เดี๋ยว
แต่ว่าผมยังไม่พูดว่าจะ
ให้อะไร
ให้อะไรยังไง
เออ
รอเขาทวง
เออ
รอให้เขาเกริ่นมาทวงว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบ
แต่แม้ แต่แม้จะน้อยใจไหมเพราะเจมส์เขาพูดไปแล้วว่าเขาอยากได้เท่าไหร่
อันนั้นให้มีให้มาก่อนอันนั้น
เราต้อง
เออ
น่ะ
ถ้าอยู่ๆเขามาล่ะเขาเงียบๆอยู่ช่วงนี้เขาอาจจะซุ่มอยู่นะพี่เกรท
เออ เออ
โทษครับเจมส์โทษครับ
เออ
ให้มาก่อนค่อยๆว่ากัน
เออ แต่ทุกคนดูเหมือนว่า
เออ
แบบทุกคนดูเหมือนพอถ้ามีลูกนี่ทุกคนพุ่งเป้าไปหาพี่เกดก่อนเลยนะ
เออ
รักกูขึ้นมาทันทีแหละพวกเนี้ย
เออ
ก็นั่นแหละครับ
ทุกคนจะคิดถึงพี่เกดตลอดเลยนะ
เออคิดถึงมาตลอดเลยเวลาอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ยินดีเพราะว่าเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนิทกันแล้วก็เหมือนกับแบบถ้าสมมุติว่าเราให้เขาในวันนี้ในอนาคตสิ่งที่ให้เขาไป
ค่ะ เออ
มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นเหมือนแดดในวันนี้
เออแล้ววันไหนล่ะเขาจะได้เพิ่มมูลค่าให้พี่
เออเนี่ย แหละสิ่งที่ทุกคนอยากรู้แล้วเมื่อ
ใช่
คืออยากรู้ใช่ไหม
ไหร่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ถือไว้ถือไว้อะไรหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราเมื่อไหร่จะมีอย่างเงี้ยเห
ก็พี่เกดบอกว่า
ใช่เออเขาจะได้คืนไง
รอ
เพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าให้พี่เกดแล้ว
อ๋ออ๋ออันนั้นรอไปก่อนรอไปก่อน
การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะพี่เกด
รออีกแล้ว
ยังการลงทุนความเสี่ยงครับแต่ของผมยังต้องรอไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
เออ
มีคนเขาโบกมือให้ไง
ไม่มีแบบวี่แววเลยเหรอพี่เกด
ยังก็รู้ว่าหลายๆคนก็ลุ้นนั่นแหละนะแต่ก็ยังครับยัง
หรือคุณเกรทพร้อมโสดตลอดชีวิต
โอ้ยอันนี้ประเด็นใหญ่เลย
ก็ ให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดหรือว่าอะไรที่จะแบบ ฉันจะโสดนะอะไรเงี้ยให้มันเป็นไปตามจังหวะและโอกาส
แต่พอเวลาคนแซวว่าแบบ พอมาแซว อ่ะขอโทษโอเค
ได้เป็นตามจังหวะเป็น
บอกว่าเวลา เวลาคนแซวว่าแบบอุ้ยทางแกเขาไปหมดแล้วโสดอยู่คนเดียว ตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ย นอยไหม
รู้สึกอะไรไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เจ็บไหม
พูดไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้นอยอะไร
อ่า
แต่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาแต่ว่าพูดจริงไม่ได้นอยมีความสุขดีแล้วก็เห็น เอาจริงเห็นเพื่อน เลี้ยงลูกเห็นเพื่อนแบบ ประสบความสำเร็จได้ครอบครัวผมแบบมีความสุขด้วยมากแล้วก็ ดีใจกับเพื่อนมากเพราะเห็นแววตาของเพื่อนแต่ละคนมีความสุขจริง
อ่า
ใช่แต่พอเพื่อนมันเห็นเรามีความสุขผมก็เห็นแววตาความอิจฉาของพวกมันเหมือนกัน
เพราะว่าโสดมันก็ดีใช่ไหมแล้วยังไง
สิ่งที่เราทำได้เขาจะทำไม่ได้แล้ว
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ความโสดก็คือดีเนาะ
มันก็ดีทั้งสองแบบ ใช่
แล้วเราขิงความโสดยังไงบ้างคะขิงความโสดขิงความเป็นอิสระยังไงบ้างกับเพื่อน
อ๋อไม่คือผมแค่เวลาผมทำอะไรผมก็แบบ คือมันก็สบายๆอ่ะเราก็ปลิวๆได้สบายๆเลย
โสด100%เนาะ
อุ้ย
100% ครับ 100%
ให้ลูกเพื่อนเรียกอะไรอ่ะเกสหรอ
เรียกเอาจริงอ่ะถ้าจะบอกว่าให้เรียกพี่อ่ะมันดูเกินไป ก็เรียกว่าน้า
ๆไม่เรียกลุงใช่ไหมคะ
โอ้โหเรียกลุงอะไรล่ะ
ไม่ยอมเป็นลุง
ก็เรียกน้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลุงได้ไหมอ่ะเป็นลุงได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่แต่ดีได้ไหม
แต่ดีเป็นได้
โอเค inbox มาเลย โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่เกดค่ะ